เรื่องของการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุ ซึ่งถ้าใครที่เคยปฏิบัติตามระเบียบเก่ามาเนี่ยเราอาจจะมีความสงสัยนิดนึงว่าในระเบียบเก่าไม่มีเรื่องของการบริหารสัญญาอยู่เลยแล้วก็จะมีคำถามเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆว่าใครนะที่มีหน้าที่ในการบริหารสัญญาหรือว่าอาจจะต้องทำเรื่องตรงนี้นะคะระหว่างเจ้าหน้าที่พัสดุกับคณะกรรมการซึ่งในตัวระเบียบกระทรวงการคลังเนี่ยเราก็แยกหมวดออกมาให้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเรื่องการทำสัญญาก็จะอยู่ในหมวดนึงนะเรื่องของการบริหารสัญญาเนี่ยอยู่อีกหมวดนึงนะแล้วมันก็เกิดความชัดเจนขึ้นว่าใครบ้างที่มีหน้าที่ในการบริหารสัญญาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจในส่วนนี้ให้มากขึ้นนะคะ หมวดที่เจ็ดก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการนะคะอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ประกอบการแหละที่จะมารับจ้างทำงานนะคะกับหน่วยงานภาครัฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องนี้เข้ามากำกับดูแลในเรื่องของการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการด้วยนะคะในหมวดที่แปดก็จะเป็นเรื่องของการทิ้งงานการทิ้งงานเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเงื่อนไขจากเดิมนะคะซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของพรบจัดซื้อจัดจ้างไปแล้วเพราะฉะนั้นในส่วนของการทิ้งงานเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีปฏิบัติแล้วล่ะลงไปในรายละเอียดนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของเงื่อนไขบางประการที่มันเพิ่มเติมจากระเบียบสำนักนายกปีสามห้าเดิมนะคะ หมวดที่เก้าก็จะเป็นเรื่องของการบริหารพัสดุการบริหารพัสดุเนี่ย จากทั้งหมดที่เราไล่มา หนึ่งถึงแปด เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเนื้อหาบ้างในบางเรื่องแต่ว่าเรื่องของการบริหารพัสดุเนี่ยพูดได้เลยว่าเป็นหมวดที่มีการปรับเปลี่ยนจากระเบียบเก่าน้อยที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นใครที่คุ้นชินกับการดำเนินการตามกฎหมายเดิมหรือระเบียบเดิมมาแล้วนะคะในหมวดนี้เนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ถือว่าไม่มากนะคะ หมวดสุดท้ายเลยนะคะก็คือหมวดที่สิบเรื่องของการร้องเรียน การร้องเรียนเนี่ยในตัวระเบียบสำนักนายกปีสามห้าเดิมนะคะที่ราชการใช้เป็นหลักเนี่ยนะรวมถึงหน่วยงานอื่นๆด้วยเนี่ย ระเบียบ เก่านะคะเราไม่ได้กำหนดในเรื่องของการร้องเรียนเป็นหมวดออกมาโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าร้องเรียนได้ไหมร้องเรียนได้นะคะเพราะว่าถ้ากลับไปดูอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการที่กำกับดูแลระเบียบเดิมก็คือคณะกรรมการว่าด้วยการพัสดุเนี่ย ก็จะพูดถึงอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาข้อร้องเรียนเพราะฉะนั้นก็สามารถร้องเรียนได้อยู่แล้วตามระเบียบเก่านะคะแต่ว่าระเบียบฉบับนี้เนี่ยก็จะเป็นการ กำหนดนะในเรื่องของการร้องเรียนออกมาเป็นการเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น วิธีการที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะพูดง่ายๆก็คือว่ารู้ขั้นตอนแล้วล่ะว่าถ้ามีการร้องเรียนเราจะต้องทำยังไงหรือคนที่จะร้องเรียนเนี่ยจะต้องร้องเรียนอย่างไรนะคะก็จะถูกกำหนดเอาไว้ในหมวดที่สิบอันนี้นะคะ ทีนี้เราก็เข้าสู่เนื้อหาของระเบียบกระทรวงการคลังฉบับนี้กันเลยนะคะ ในส่วนแรกที่เราจะต้องพูดถึงก็คือว่าในเรื่องของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ใน หน่วยงานของรัฐเนี่ยเราก็จะมีผู้บริหารนะคะที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นหลักอยู่หนึ่งท่าน เพราะฉะนั้น ท่านนะคะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐมีอยู่ท่านเดียวท่านไม่สามารถที่จะดำเนินการทุกเรื่องได้หมด นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของระเบียบฉบับนี้ก็จะมีคำนิยามเพราะว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐให้เราทราบก่อนว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยหมายถึงใครนะคะเสร็จแล้วยังไงต่อมันก็จะไปสอดคล้องกับนะในเรื่องของการมอบอำนาจว่าท่านเนี่ยสามารถจะมอบอำนาจให้กับใครยังไงได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐกันก่อนว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ นะแต่ละที่เนี่ยหมายถึงใครบ้าง นะคะถ้าเป็นราชการส่วนกลางนะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็หมายถึงอธิบดีหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะคะอันนี้สำหรับราชการส่วนกลางนะราชการส่วนภูมิภาคนะคะก็จะหมายถึงผู้ว่าราชการจังหวัด นะคะ ราชการส่วนท้องถิ่น ก็จะเป็นผู้บริหารของแต่ละท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกเทศมนตรีนายกนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายกเมืองพัทยาหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นจากที่เราพูดมาถึงนิยามของสามที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าอ่ะก็หมายถึงผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานเรานั่นแหละ สำหรับรัฐวิสาหกิจหมายถึงใครรัฐวิสาหกิจก็หมายถึงผู้ว่าการนะคะผู้อำนวยการกรรมการผู้จัดการใหญ่หรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่า นะคะ จะเห็นได้ว่ามีความหลากหลายมากเลยในเรื่องของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพราะพรบฉบับนี้นะคะเราไม่ได้ใช้บังคับเฉพาะส่วนราชการเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เรามีเพื่อนเข้ามามากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามของคำว่า ผู้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็จะมีนิยามที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถัดมายังไม่จบแค่นั้นนะคะ หน่วยงานที่อยู่ภายใต้บังคับพรบฉบับนี้เนี่ยนอกจากที่กล่าวมาเมื่อเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะเราก็จะมีมีเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะองค์การมหาชนนะอันนี้ก็อยู่ภายใต้บังคับพรบฉบับนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นองค์การมหาชน คนที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหมายถึงใคร ก็หมายถึงผู้อำนวยการหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่านะคะ องค์กรอิสระ องค์กรอิสระต้องอยู่ภายใต้พรบฉบับนี้ด้วยไหมอยู่ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเราก็ดูนิยามในมาตราสี่ของพรบจัดซื้อจัดจ้างนะคะที่จะมีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้บังคับเนี่ยมากนะเยอะเลยล่ะนะคะนั้นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็น กกต.นะคะสตง.ปปช.เนี่ย ก็อยู่ภายใต้ กฎหมายฉบับนี้เหมือนกันเพราะนั้นองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้เนี่ยหัวหน้าหน่วยงานของรัฐหมายถึงใครบ้างก็หมายถึงนะคะเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนี่คือกกต.นะคะเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ถัดมาค่ะองค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็หมายถึงนะคะอัยการสูงสุดอันนี้ก็คือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะคะสำหรับองค์กรตามรัฐธรรมนูญ สำหรับหน่วยธุรการของศาลหมายถึงนะคะเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะเหล่านี้นะก็จะอยู่ในนิยามคำว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะคะที่เราจะต้องทำความเข้าใจในส่วนแรกนะคะยังไม่จบเท่านี้นะคะถัดมามหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐหรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบแล้วเนี่ยแหละ หมายถึงใครคะก็หมายถึงอธิการบดีนะคะ หน่วยการสังกัดรัฐสภาหรือในกำกับของรัฐสภา ก็หมายถึงเลขาธิการวุฒิสภาเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะคะเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเมือง หน่วยงานอิสระของรัฐล่ะหน่วยงานอิสระของรัฐก็หมายถึงเลขาธิการหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่านะคะ สุดท้ายเลยค่ะหน่วยงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง นะคะตอนนี้เราก็มีกฎกระทรวงออกมาแล้วนะคะเพิ่มหน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้ บังคับที่จะต้องปฏิบัติตามพรบฉบับนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันดีก็คือพวก กฎกระทรวงที่ออกนะคะสำหรับพวกกองทุนต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าหน่วยงานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงเนี่ย หัวหน้าหน่วยงานของรัฐจะหมายถึงใครหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็จะหมายถึงผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงานนะตามกฎหมายที่จัดตั้งหน่วยงานนั้นนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของนิยามคำว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะคะว่าหมายถึงใครบ้าง ทีนี้อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะคะว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่ละหน่วยงานเราก็จะมีอยู่ท่านเดียวนะคะเพราะฉะนั้น ท่านเดียวเนี่ยจะให้ท่านดำเนินการทุกเรื่อง มันก็คงจะลำบากนะคะ เราก็เลยมีการกำหนดในเรื่องของการมอบอำนาจเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ถ้าท่านอยากจะให้มีคนช่วยทำงานนะคะในเรื่องอการจัดซื้อจัดจ้าง ในตัวระเบียบกระทรวงการคลังเราก็กำหนด ในเรื่องของการมอบอำนาจไว้เพราะฉะนั้นหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ท่านจะมอบอำนาจให้กับใครได้บ้างในระเบียบฉบับนี้ก็จะบอกว่า หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะมอบอำนาจนะคะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง นะรวมถึงในเรื่องของการสั่งซื้อสั่งจ้างก็คือผู้มีอำนาจอนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างเนี่ยจะมอบอำนาจให้กับผู้ดำรงตำแหน่งใดก็ได้ นะคะซึ่งสังกัดหน่วยงานของรัฐเดียวกัน เช่นอธิบดีกรมบัญชีกลางอยากจะมอบอำนาจให้กับรองอธิบดีนะคะ หรือจะมอบลงไปถึงระดับนะคะผู้อำนวยการกองก็มอบได้นะคะสำคัญอยู่ตรงไหนสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการมอบอำนาจเนี่ยจะมอบให้กับผู้ดำรงตำแหน่งใดก็ได้ในสังกัดหน่วยงานของรัฐเดียวกันนะคะ แต่ว่า จะต้องคำนึงถึงระดับตำแหน่งหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ได้รับมอบอำนาจเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้น คนที่รับมอบอำนาจนะคะเวลาที่จะมีการมอบอำนาจลงไปถึงระดับไหนเนี่ย หัวหน้าหน่วยงานของรัฐมอบลงไปได้หมดเลย ถ้าเป็นนะคะผู้ที่ดำรงตำแหน่งในหน่วยงานของรัฐเดียวกัน นะแต่สิ่งสำคัญอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าจะต้องคำนึงถึงระดับตำแหน่งหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ที่ได้ได้รับมอบเป็นสำคัญ นะคะ อ่ะทีนี้คนที่ได้รับมอบอำนาจ เช่นอธิบดีกรมบัญชีกลางนะมอบอำนาจไปให้กับผู้อำนวยการกองแต่ละกองในสังกัด ผู้อำนวยการกองจะมอบอำนาจช่วงต่อไปให้กับนะคะหัวหน้ากลุ่มงานอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการมอบอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องของการมอบตรง ท่านอธิบดีหรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐมอบให้กับใครแล้วคนที่ได้รับมอบนั้นไม่สามารถมอบอำนาจช่วงต่อไปให้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นถ้าแต่ละหน่วยงานเนี่ยอยากจะให้มีการมอบอำนาจลงไปถึงระดับล่างลงไปอีกนะคะทำยังไง ทำได้ก็คือท่านอธิบดีเนี่ยก็จะต้องมอบอำนาจตรงไปให้กับบุคคลต่างๆนะคะ ในคำสั่งมอบอำนาจฉบับหนึ่งเนี่ยอาจจะมีบอกเลยว่าอ่ะอธิบดีมอบอำนาจให้กับรองภายในวงเงินเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปนะคะหรือมอบอำนาจลงไปให้กับผู้อำนวยการกองมีอำนาจนะ จัดซื้อจัดจ้างภายในวงเงินเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ อ่ะถ้าอยากลงไประดับต่ำไปกว่านั้นอีกก็อาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออะไรก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับมอบอำนาจเหล่านี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะ เอาอำนาจที่ได้รับมอบนั้นเนี่ยไปมอบช่วงต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักในเรื่องของการมอบอำนาจมอบให้ใครแล้วเป็นเรื่องเฉพาะตัวคนนั้นไม่สามารถที่จะเอาอำนาจที่ตัวเองได้รับมอบเนี่ยไปมอบช่วงต่อได้นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของการมอบอำนาจ แต่มีการกำหนดเป็นข้อยกเว้นไว้ไหมว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องการมอบอำนาจแล้วจะมีการมอบอำนาจช่วงได้อีกนะคะ มีค่ะ แต่มีเฉพาะกรณีของการมอบอำนาจนะคะในบางกรณีเท่านั้นนะคะอย่างเช่นนะเราจะมอบอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ส่วนกลางจะมอบอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด กรณีนี้ค่ะระเบียบเปิดให้ สามารถที่จะมอบอำนาจช่วงหมายความว่ายังไงหมายความว่านะคะเช่นอธิบดีกรมบัญชีกลางมอบอำนาจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ สามารถมอบอำนาจอันนั้นเนี่ยในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะคะต่อไปให้กับรองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดได้ นะคะ จะแตกต่างกับเมื่อสักครู่นะคะเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดเป็นภายในหน่วยงานเดียวกันอธิบดีมอบให้รองนะคะรองอธิบดีรองอธิบดีจะมอบต่อไม่ได้ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องมอบอำนาจอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่คืออธิบดีมอบอำนาจให้กับผู้ว่า นะคะ มอบอำนาจไปให้กับผู้ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมอบช่วงต่อไปให้กับท่านรองผู้ว่าท่านผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดอันนี้ระเบียบเปิดช่องให้ทำได้ก็สามารถที่จะมอบอำนาจช่วงต่อไปได้ นะคะแล้วยังไงต่อ ถ้าเกิดว่าท่านจะมอบอำนาจช่วงต่อท่านก็จะต้องแจ้งให้กับผู้มอบอำนาจชั้นต้นทราบผู้มอบอำนาจชั้นต้นก็คือใครก็คืออธิบดีนะคะที่เป็นคนมอบอำนาจไปให้ท่านนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ ท่านผู้ว่า จะไม่มอบให้กับรองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดท่านอยากจะมอบให้กับบุคคลอื่น อ่ะเช่นในกในขอสมมุติอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในกในขอก็ไม่ใช่รองผู้ว่าไม่ใช่ผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด มอบได้ไหม จริงๆระเบียบก็ไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะคะเพียงแต่บอกว่าถ้าสมมุติว่าท่านจะมอบให้กับนอกเหนือจากที่พูดเมื่อตะกี้นี้นะคะ จะต้องทำยังไงอ่าถ้าจะมอบให้กับในกในขอซึ่งไม่ใช่บุคคลตามที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้นะ ท่านผู้ว่าจะต้องขอความเห็นชอบจากผู้มอบอำนาจชั้นต้นก่อนนะคะจะมอบให้ในกในขออ่าไม่ใช่รองผู้ว่าไม่ใช่ผู้ช่วยผู้ว่าไม่ใช่ปลัดจังหวัด ขอไปที่อธิบดี นะคะท่านอธิบดีอ่าดูละโอเคตามนั้นนะคะ ท่านผู้ว่าก็สามารถมอบอำนาจช่วงต่อไปให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่รองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดได้ นะคะแตกต่างกันนิดเดียวค่ะถ้ามอบให้กับบุคคลที่ว่ามาเมื่อสักครู่ก็คือ แจ้งอธิบดีเพื่อทราบก็คือผู้มอบอำนาจชั้นต้นเพื่อทราบแต่ถ้ามอบให้กับบุคคลนอกเหนือจากที่กล่าวมานะคะก็จะต้องได้รับความเห็นชอบก่อนถึงจะไปมอบอำนาจช่วงต่อได้นะคะอันนี้ก็คือในส่วนของการมอบอำนาจนะคะทีนี้สิ่งที่เพิ่มเติมจากระเบียบเดิมนะคะคืออาจจะต้องมีการพูดถึงระเบียบเดิมอยู่บ้างนะคะเพราะว่าเราปฏิบัติกันมานานแล้วกับระเบียบเดิมแล้วสิ่งที่มีความแตกต่างกับระเบียบเดิมกับระเบียบใหม่มีตรงไหนบ้างนะคะก็จะพูดให้เข้าใจกันด้วยเลยว่าอ่ะตอนนี้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมจากระเบียบเดิมนะหรือว่าตรงนี้ยังเป็นคงตามระเบียบเดิมนะคะ ทีนี้กรณีของ การมอบอำนาจให้กับหน่วยงานอื่นๆดำเนินการแทนให้นะคะ ทำได้ไหมในระเบียบฉบับนี้ค่ะก็กำหนดในเรื่องของกรณีที่หน่วยงานของรัฐนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องให้หน่วยงานของรัฐอื่นดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแทนให้ เมื่อก่อนไม่มีกำหนดไว้ในเรื่องพวกนี้นะเพราะฉะนั้นในระเบียบฉบับนี้สมมุติว่ากรมบัญชีกลางนะคะไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้เอง กรมบัญชีกลางสามารถที่จะมอบอำนาจไปให้กับกรมธนารักษ์ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแทนได้ไหมนะคะ ระเบียบเปิดให้ค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีที่มีความจำเป็นนะคะจำเป็นไม่พอนะเพื่อประโยชน์ของภาครัฐโดยรวม นะคะอันนี้เป็นเงื่อนไขเลยหน่วยงานของรัฐใดจะมอบอำนาจให้หน่วยงานของรัฐแห่งอื่นนะคะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแทนก็สามารถกระทำได้ นะคะพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วยังไงต่อคะในระเบียบก็กำหนดว่านะคะให้ผู้มอบอำนาจเนี่ยส่งสำเนาหลักฐานการมอบอำนาจให้กับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทราบด้วย คือปกติเรื่องของการดำเนินการมันก็เป็นเรื่องภายในหน่วยงานด้วยกันเองที่จะดำเนินการเพราะฉะนั้นถ้าเรามอบไปให้หน่วยงานอื่นทำให้เรานะคะ คนตรวจสอบก็จะต้องทราบด้วยเหมือนกันว่าเราได้มีการมอบอำนาจในเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเรื่องนี้ไปให้ใครทำให้ นะคะนั้นเรามอบไปให้หน่วยงานอื่นทำให้ มอบได้ไหมมอบได้พอมอบเสร็จเราก็ต้องแจ้งคนตรวจสอบด้วยนะว่าเรามีการมอบอำนาจเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเรื่องนี้ไปให้กับอีกหน่วยงานหนึ่งดำเนินการนะคะเพราะนั้นระเบียบก็จะเขียนสอดรับกันนะว่ามอบเสร็จแล้วจะต้องแจ้งให้กับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทราบด้วยว่ามีการมอบอำนาจไปให้หน่วยงานอีกแห่งหนึ่งดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแทนนะคะต่อมานะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องของ การดำเนินการนะคะการดำเนินการที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย หลักเลยนะคะเราจะต้องใช้ระบบนะคะจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของกรมบัญชีกลางเป็นเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนั้นในระเบียบเนี่ยก็จะเขียนกำหนดไว้ชัดเลยว่าในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็การบริหารพัสดุตามระเบียบนี้เนี่ยนะคะให้หน่วยงานของรัฐนะจะต้องดำเนินการในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าระบบ อี จี พี นั่นเองนะคะ ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนดซึ่งเราก็ได้ปฏิบัติมาได้น่าจะคล่องแล้วล่ะนะคะในเรื่องนี้นะคะทีนี้สิ่งสำคัญที่เรากำหนดในระเบียบนี้อีกก็คือในเรื่องของ การจัดพิมพ์เอกสารนะคะเพราะฉะนั้นเราทำงานในระบบ อี จี พี แล้วเนี่ย เราก็เลยกำหนดว่าในเมื่อทำในระบบ อี จี พี แล้วนะก็ให้จัดพิมพ์เอกสารนะคะออกจากระบบ อี จี พี มาใช้ประกอบนะคะเป็นเอกสารที่ดำเนินการในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนั้นเอกสารต่างๆเราสามารถที่จะปริ้นเอาออกมาจากระบบ อี จี พี ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ระเบียบเขียนนะคะรองรับการดำเนินการนะในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างไว้นะคะ ทีนี้มาถึงสิ่งสำคัญเลยแหละที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ใครก็ตามนะคะที่อาจจะเพิ่งมาศึกษาในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะควรจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างอันนี้เราจะไล่ตามกระบวนการของการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนกระทั่ง จบสิ้นสุดเลยนะคะว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องแล้วเราควรจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้บ้างนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ขั้นตอนการดำเนินการที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย เริ่มแรกจะเริ่มต้นจากแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแผนการจัดซื้อจัดจ้างเราดำเนินการเมื่อไหร่ เราดำเนินการหลังจากที่เราทราบยอดเงิน เพราะฉะนั้นทราบยอดเงินเนี่ยนะคะมันก็จะมีความหมายนะตามที่เราออกหนังสือแจ้งเวียนไปแล้วนะคะว่าทราบยอดเงินอย่างเช่นถ้าเป็นของราชการจะหมายถึงกรณีที่ผ่านการพิจารณานะคะในเรื่องของงบประมาณของสภานะเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ผ่านวาระที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ หน่วยงานทำยังไงต่อไปได้เราก็จะเริ่มของจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะนั้นแผนเนี่ยก็จะเป็นตัวสตาร์ตตัวแรกเลยในเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ตามที่กำหนดไว้ในพรบประกอบระเบียบนะคะเพราะนั้นเริ่มจากแผน พอแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่กระบวนการทำรายงานขอซื้อขอจ้าง นะคะรายงานขอซื้อขอจ้างเนี่ยจะต้องมีนะ ก่อนดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างทุกวิธีเลยจะต้องมีรายงานขอซื้อขอจ้างก่อนนะคะ ทำรายงานขอซื้อขอจ้างเสร็จแล้วยังไงต่อ ก็จะเข้าสู่กระบวนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามวิธีการที่เราขอเอาไว้ในรายงานเมื่อสักครู่นี้แหละ แต่ละวิธีจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพูดในรายละเอียดนะคะของแต่ละวิธีว่าวิธีต่างๆเนี่ยมันมีกระบวนการดำเนินการยังไงบ้าง หลังจากจบที่วิธีการแล้วนะคะ ได้ตัวนะคะผู้ขายหรือผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้ว นะคะ ถัดมาก็คือการขออนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้าง นะคะ อนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างเนี่ยไม่ใช่ว่าหัวหน้าหน่วยงานของรัฐมีอำนาจอนุมัติได้ทุกวิธีนะนะคะ หรือทุกวงเงินนะ มันก็จะมีกำหนดไว้นะคะว่าผู้ที่มีอำนาจอนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างเนี่ย จะหมายถึงใครบ้างนะคะ อ่ะหลังจากที่อนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างเสร็จ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการทำสัญญา ทำสัญญานะคะ ใครมีอำนาจลงนามในสัญญา ใครมีอำนาจที่จะอนุมัติให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำหนดไว้ในเรื่องของการทำสัญญานะคะ หลังจากทำสัญญาเสร็จนะคะ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจรับ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือขั้นตอนหรือกระบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นหลักเลยแหละ เริ่มต้นจากแผนจบด้วยการตรวจรับพัสดุ นะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาค่อยๆ พูดไปในแต่ละขั้นตอนนะคะ ที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ว่ามันมีรายละเอียดเนื้อหาอะไรบ้าง นั้นเริ่มต้นจากแผนก่อน แผนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบเอ็ด ของพรบจัดซื้อจัดจ้าง นะคะ ก็จะมีกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีการจัดทำแผน เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่าแผนการจัดซื้อจัดจ้างเราเริ่มต้นทำตั้งแต่ทราบยอดเงิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาในทางปฏิบัติก็คือว่าหน่วยงานของรัฐ จะรอให้งบประมาณโอนมาก่อน แล้วถึงจะเริ่มดำเนินการจัดทำแผน ซึ่งบางครั้งงบประมาณเนี่ยกว่าจะโอนไปแต่ละหน่วยเนี่ยอาจจะต้องมีระยะเวลา พอได้รับงบประมาณมาช้าสมมุตินะคะ การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างก็จะช้า พอช้ายืดออกไปเสร็จแล้วยังไงคะ มันก็จะทำให้บางทีเนี่ยเราอาจจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไม่ทันตามแผนที่เราตั้งเอาไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทำความเข้าใจกันเลยว่า หลังจากที่ทราบยอดเงินนะ เราสามารถจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างได้ นั้นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเราเริ่มต้นได้เลยค่ะ ตั้งแต่ทราบยอดเงิน คือเม็ดเงินยังไม่ต้องโอนมานะ ผ่านการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว ถือว่าทราบยอดเงินแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างได้เลย ก็คือเริ่มต้นจากทำแผนนี่แหละ นะคะ ทีนี้พอจัดทำแผนไปบางคนบอกว่าถ้าทำตั้งแต่ตอนนี้สุดท้ายเงินไม่ได้ล่ะนะคะ เราจะมีเงื่อนไขกำหนดเอาไว้แหละว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณเนี่ยเราสามารถที่จะยกเลิกการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนั้นได้นะหรือเราจะลงนามในสัญญาต่อเมื่อเราได้รับจัดสรรงบประมาณแล้วนี่ก็เป็นเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ในเอกสารนะคะต่างๆที่เราทำการจัดซื้อจัดจ้าง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเริ่มได้เลยกระบวนการทุกอย่างเพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งทำสัญญานะจนกว่าเงินจะมานะคะนั้นแผนเนี่ยที่เราจะต้องสตาร์ทเป็นอันดับแรกเนี่ยเริ่มต้นนะคะ จะต้องมีหัวข้ออะไรที่จะต้องอยู่ในแผนบ้างในมาตรา สิบเอ็ด ของพรบจัดซื้อจัดจ้างก็จะบอกเลยนะว่าสิ่งที่เราจะต้องกำหนดไว้ในแผนเนี่ยก็จะมีเรื่องพวกนี้ก็คืออันที่หนึ่งนะคะชื่อโครงการ ชื่อโครงการอะไร ดูจากไหนนะคะก็ดูจากที่เราเวลาเราของบประมาณเราก็จะมีชื่อโครงการอยู่แล้วเวลาเราขออนุมัตินะคะจัดสรรงบประมาณก็จะมีอยู่แล้วเราก็ใช้อันนี้แหละเป็นชื่อโครงการนะคะ ชื่อโครงการเสร็จแล้วหัวข้อต่อไปที่ต้องอยู่ในแผนก็คือวงเงินที่จะจัดซื้อจัดจ้าง บางคนกังวลใจว่า งบประมาณยังไม่ได้รับจัดสรรก็คืออ่ะถ้าสมมติราชการเนี่ยเรามี เข้าสภาสามวาระใช่ไหมคะวาระที่สามยังไม่ถึงเลยไม่รู้ว่าวาระที่สองจะถูกตัดงบประมาณไปเท่าไหร่ยังไงนะคะ ในตัวพรบเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่าไอ้เรื่องวงเงินที่จะต้องประกาศลงไปในแผนเนี่ยนะมันไม่ใช่วงเงินแบบ ตามจำนวนที่รับจัดสรร ขนาดนั้นนะคะเราใช้คำว่าวงเงินที่จะจัดซื้อจัดจ้างโดยประมาณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยประมาณก็คือมันอาจจะไม่ใช่วงเงินตามที่เราได้รับจัดสรรจริงก็ได้นะคะ อันที่สามหัวข้อต่อไปที่จะต้องอยู่ในแผนก็คือระยะเวลาที่คาดว่าจะจัดซื้อจัดจ้าง เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยมันจะต้องเป็นตามนั้นเลยไหมนะคะเราใช้คำว่าระยะเวลาที่คาด